สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Inno Hack ถอดรหัสไอเดียล้ำ รายการที่จะพาทุกคนนะครับมาร่วมจุดประกายไอเดียด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ ที่อยู่รอบตัวครับ จากกระแสแฟชั่นที่เติบโตอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับก็ทำให้พบว่าอุตสาหกรรมสิ่งทอแล้วก็ฟาสต์แฟชั่นเนี่ยทำให้เกิดขยะมากถึง 92 ล้านตันต่อปีทั่วโลกเลยนะครับและมีเพียงแค่ 13% เท่านั้นที่ถูกนำไปรีไซเคิลขยะส่วนที่เหลือเนี่ยก็ต้องถูกกำจัดด้วยการฝังกลบไม่ก็เผา ซึ่งทำให้เกิดมลพิษทั้งในน้ำในดินแล้วก็ในอากาศนะครับ fabric นะครับคือก้อนอิฐที่นำเอาขยะสิ่งทอ 100% นะครับมาแปรรูปเป็นวัสดุก่อสร้างที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น ที่ถูกคิดค้นโดยสถาปนิกชาวฝรั่งเศส ด้วยความมุ่งหวังที่จะลดปริมาณขยะสิ่งทอ และลดการใช้วัสดุใหม่ที่ทำให้เป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากร ในการผลิต fabric เนี่ยจะเริ่มจากการนำเสื้อผ้าหรือสิ่งทอที่ใช้แล้วมาคัดแยกบดย่อยเป็นเส้นใยขนาดเล็ก แล้วเส้นใยขนาดเล็กเหล่านี้จะถูกนำไปผสมกับกาวชีวภาพที่พัฒนาเพื่อให้มีความแข็งแรง และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ก่อนจะทำการอัดขึ้นรูป แล้วทิ้งไว้ให้แห้งในอุณหภูมิห้อง หรือผ่านการอบแห้งในเตาอบที่มีการควบคุมอุณหภูมิ ซึ่งทำให้กระบวนการผลิต fabric ไม่ก่อให้เกิดมลพิษ และยังช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมาก จากการฝังกลบและการเผาขยะสิ่งทอ ก้อนอิฐที่ได้มีคุณสมบัติในการเก็บเสียงและกันความร้อน แข็งแรงทนทาน สามารถนำไปใช้ในการก่อสร้างได้จริง ทั้งตัววัสดุเองก็มีลวดลายและสีสันที่เป็นเอกลักษณ์ตามเส้นใยสิ่งทอที่ใช้ทำให้เหมาะกับการนำไปใช้ในการตกแต่งภายใน เป็นผนังกันเสียง และทำเฟอร์นิเจอร์ได้ด้วยละครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ fabric จะเหมาะที่จะใช้ภายในอาคารเท่านั้น เพราะว่ายังไม่ทนต่อความชื้น แล้วก็สภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงไป แต่ก็เรียกได้ว่าสร้างความสวยงาม แล้วก็สร้างประโยชน์ได้ไม่แพ้กับเสื้อผ้าที่อยู่บนเรือนร่างของมนุษย์เลยนะครับ ซึ่งในไทยเราเองเนี่ยนะครับก็เริ่มมีนวัตกรรมในการจัดการ แล้วก็แปรรูปขยะจากเศษผ้า แล้วก็เสื้อผ้าที่จะลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็เพิ่มคุณค่าให้กับวัสดุเหลือใช้แล้วล่ะครับ Circular คือแบรนด์ที่ผลิตสินค้าจากการนำสิ่งทอที่ใช้แล้ว และเป็นขยะ 100% มารีไซเคิลโดยการนำเสื้อผ้ามาแยกส่วนอะไหล่และแยกผ้าแต่ละชนิด ก่อนนำไปรีไซเคิลเป็นไฟเบอร์ แล้วนำเส้นด้ายมาทอเป็นผ้าผืนใหม่ โดยไม่ผ่านการฟอกย้อม ในการผลิตสินค้าแต่ละชิ้นจะใช้พลังงานน้อยลงกว่าการผลิตสินค้าแฟชั่นทั่วไปถึง 43% ช่วยประหยัดการใช้น้ำได้ 80% นอกจากนี้ยังลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 36% ก่อนที่จะกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์จากผ้าหลากชนิด ผ่านการพัฒนาของนักวิจัยวัสดุศาสตร์ นักออกแบบหลากหลายแขนง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ผลิตภัณฑ์ หรือการตกแต่งภายใน สู่การใช้งานของวิศวกร สถาปนิก และบุคคลทั่วไป เพื่อสร้างสินค้าที่คำนึงถึงความยั่งยืนครับ จะเห็นว่าปัจจุบันนะครับขยะจากอุตสาหกรรมสิ่งทอแล้วก็ฟาสต์แฟชั่นเนี่ยถูกนำไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้นนะครับและช่วยเพิ่มมูลค่าความงามในแง่ของการออกแบบ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการต่อยอดในอนาคตนะครับแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่าจะนำขยะแฟชั่นเหล่านี้ไปทำอะไรได้อีกบ้าง มาลองต่อยอดความคิดกันนะครับเพราะนวัตกรรมที่ล้ำสมัยเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจากไอเดียของคุณก็ได้ครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้ากับ Inno Hack ถอดรหัสไอเดียล้ำวันนี้ สวัสดีครับ